วิธีลบข้อมูลใน iCloud เวลา iCloud แจ้งข้อมูลเต็ม ลบยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เมย์จากเพจ iPhoneiOSThailand นะคะ มีลูกเพจสอบถามกันเข้ามาหลายท่านนะคะว่า iCloud แจ้งข้อมูลเต็มขึ้นเตือนตลอดเลย ไม่อยากซื้อเพิ่ม แล้วก็ไม่ได้อัพอะไรไปเยอะด้วย แต่ทำยังไง iCloud มันก็ยังแจ้งเตือนเต็มเต็มเต็มอยู่ดี จะแก้ไงเข้าไปลบได้ไหมจัดการยังไงได้บ้าง เดี๋ยวเมย์ทำคลิปให้ดูกันนะคะ มันเข้าไปลบไฟล์ได้ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย
วิธีการนะคะเข้าแอป Safari ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เข้าไปที่ icloud.com นี่นะคะ เมื่อเราล็อกอินแล้วนะคะ ก็จะเข้าไปที่รูปภาพค่ะ ใน iCloud ของเรานะคะ จะมีรูปภาพอยู่มากมายนะคะ ที่มัน auto backup ไว้บางอันเราไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะว่ามันเซฟไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ โอเค แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการลบล่ะ เราจะลบยังไงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองลบอันนี้ วิธีการนะคะ เราจะกดที่ถังขยะค่ะ กดลบ รูปภาพก็จะหายไปแล้วค่ะ หรือถ้าเราต้องการลบหลายภาพนะคะ กดเลือกค่ะ เลือกรูปภาพนะคะ ที่เราต้องการลบ หลังจากเลือกเรียบร้อยนะคะ กดลบค่ะ นี่ แล้วก็เลือกลบค่ะ หลังจากเลือกลบรูปที่ต้องการเรียบร้อยนะคะ ให้กดที่อัลบั้มนะคะ มุมขวาล่างนี้นะ กดค่ะ เลื่อนลงไปนะคะ จะเจอคำว่าลบล่าสุด กดเข้าไปค่ะ กดเลือกค่ะ ตรงนี้นะคะ เลือกทั้งหมดค่ะ ซ้ายล่างนะคะ ลบค่ะ อันนี้จะเป็นการลบ 5 รายการอย่างถาวรนะคะ กดลบเลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ พื้นที่ใน iCloud ที่เราไม่ได้ตั้งใจจะเก็บก็จะกลับคืนมาแล้วล่ะค่ะ
ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับลูกเพจที่ติดปัญหาเรื่องการใช้งานเนี่ยสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะเมย์จะมีกลุ่ม support ที่ให้เข้าไปโพสต์ถามตอบ ก็จะมีเพื่อนๆเข้ามาช่วยกันตอบนะคะสำหรับเรื่อง iCloud เต็มก็ลบได้ตามในคลิปที่เมย์ทำให้ดูเมื่อสักครู่เลยนะคะ ง่ายมากๆแล้วก็เข้าไปจัดการไฟล์ที่เราไม่ต้องการให้ได้พื้นที่
Okay.
iCloud กลับคืนมาได้ง่าย ๆ เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมกด Favorite เพจเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทุกๆการอัปเดตค่ะ iPhoneiOSThailand มี TikTok แล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ